ครับวันนี้ช่องน้ำอะไรนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับเหรียญรุ่นรวยมหามงคล เก้าสิบเก้า อีกหนึ่งคลิปนะฮะก็เป็นคลิปที่เอ่อน่าจะเป็น ยูทูบเบอร์คนแรกๆนะฮะที่มารีวิวรุ่นรวยมหามงคล เก้าสิบเก้า นะฮะ เอ่อวันนี้เราได้ชุดยกลังนะครับอันนี้ชุดยกลังอันนี้คือแถมยกลังนะครับ ความหมายคือว่าถ้าเราซื้อหนึ่งลังนะฮะเขาจะแถมสามเหรียญนี้ ความคุ้มค่ามันมีมากนะฮะก็คือแถมสามเหรียญนี้ก็คุ้มแล้วนะฮะอ่าแล้วก็ ในลังนะฮะจะมีเหรียญอะไรบ้างนะครับประมาณนี้ <coughs> ก็จะมีแถมด้วยนะฮะก็คือเปิดเปิดในลังก็จะมีด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูว่าเอ่อแถมยกลังคือเนื้ออะไรกันบ้างถามว่าสวยไหมในในมุมผมอะรุ่นนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะนี่อันนี้แถมเนื้อเงินลงยาแดงนะครับขอบน้ำเงินซุ้มเขียวนะครับ สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆเนี่ย โอ้โหแล้วก็ด้านหลังนะครับ ลงยาด้วยนะครับ ลงยาหน้าหลังเลยอันนี้คือแถมยกลังนะครับ แถมยกลังลงยาคุ้ยพื้นนะครับ สวยอีกหนึ่งรุ่นอ่ะผมใช้กล้องส่องให้ดู นี่นะครับ ดูดูการลงยาแล้วก็กระหนกนะครับ มีความคมชัด มีความคมชัดนะฮะ โอ้สวยจัดจ้านจริงๆอันนี้อีกหน่อยแพงแน่นอนนะครับ มีงานประกวดด้วยนะครับรุ่นนี้นี่ ดูนะครับเก้าสิบเก้านะฮะถ้าเป็นหลวงพ่อรวยเขียนแปดสิบเก้านะครับ จะเหมือนหลวงพ่อรวยพิมพ์นี้นะครับ อ่านั่งบนอาสนะหรือเปล่าเขาเรียกอะไรสักอย่างนะ อ่านี่ครับ หน้าหลวงพ่อรุ่นนี้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับนี่ นี่รีวิวเนื้อเงินให้ดูนะครับ ด้านหลังเป็นหนุมานนะครับนี่ โอ้โหเนื้อเงิน สุดๆนะครับ อ่ะตัวเลขอะไรนะหนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้าอ่ะเดี๋ยวผมดูอีกที มันเล็กมากครับ อ่ะหนึ่งศูนย์ห้าครับหนึ่งศูนย์ห้า ก็จะมองไม่ค่อยเห็น อ่าตอกพอพานบริเวณอ่าตอกงองูนะครับนี่เนื้อเงินตอกงองูนะครับ อ่าลงยาหน้าหลังอันนี้ชุดแถมยกลังสำหรับรวยมหามงคลเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็แถมอีก อีกหนึ่งเหรียญเป็นเนื้อกะไหลเงิน กะไหลเงินนะครับก็คือชุบเงินนะฮะ ลงยาน้ำเงินลงยาจีวรนะครับ นี่ โอ้โหลงยาจีวรได้สีแบบแสบตามาก โอ้จีวรเป็นสีทองเลยนะฮะสวยมากสวยมากเลย <coughs> คนที่แบบ เพิ่งเริ่มสะสมหลวงพ่อพัฒน์ก็ลองมองหารุ่นนี้ดูได้นะครับเหรียญนี้ไม่แพงนะครับ รายการแถมยกลังสร้างตามจำนวนลังนะครับ สร้างตามจำนวนลังนะครับ อ่ะอย่างนี้นะครับถือว่าสวยอีกหนึ่งรุ่นเลยนะฮะอันนี้กะไหลเงินลงยาฟ้า เออลงยาน้ำเงินประจำวันเกิดแล้วกันใครที่เกิดวัน ศุกร์สีฟ้าอ่ะสีฟ้าก็ได้ อันนี้อีกหนึ่งอีกหนึ่งเหรียญเลยอันนี้เนื้อทองแดง ทองแดงลงยานะครับ ขอบน้ำเงินนะฮะแล้วก็ลงยาจีวรนะครับ แล้วก็ซุ้มแดงนะครับ ดูนะคมชัดมากๆนะครับคมชัดเลย นี่นะครับ สวยอีกหนึ่งรุ่นเลยดีกว่า ลงยาไม่เลอะเทอะนะครับ แล้วก็ขอบนี่โหแบบ โอ้โหนี่แบบเนื้อล่างๆยังลงยาอย่างนี้อันนี้แถมยกลังนะครับ อ่ะมาดูด้านหลังนะครับก็จะเป็นหนุมานเหมือนกันนี่ตอกดอเด็กนะทองแดงแบบนี้นะครับนี่ อันนี้ตัวเลขหนึ่ง สามหกหกประมาณนั้นน่ะ หนึ่งหกหกนะฮะ หนึ่งหกหกเดี๋ยวนะ สามหกหก สามหกหก คมชัดนะฮะคมชัดมากๆคมชัดมากๆแน่ อันนี้ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นรายการแถมยกลังมีทั้งหมดสามเหรียญนั่นคือความคุ้มนะฮะคนที่ซื้อยกลัง อ่ามาดูรายการในลังนะครับ ในลังก็จะมีเหรียญเนื้อเงินลงยาแดงขอบน้ำเงินนะครับ ถามว่าเหมือนกันไหมเหมือนอ่ะ นี่เหมือนนะครับ แต่ว่าไม่ลงยาจีวรนะครับสังเกตนะครับไม่ลงยาจีวรอันนี้แถมยกลังไม่ลงยานะครับ อ่า เหมือนกันหมดนะครับด้านหลังก็เหมือนแต่ว่าด้านหลังเนี่ยไอ้ฝั่งแถมยกลังจะลงยานะครับต้องแยกดีๆนะครับ อ่ะจำนวนการสร้างค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับ น้อยมากๆเลย อันนี้เนื้อเงินอยู่ในลังนะครับ อยู่ในลังอันนี้ผมแกะมาซื้อมาหลายลังมากๆก็แกะมาสักหนึ่งลังนะครับ แกะมาหนึ่งลังก็ต้องหาเนื้อเงินกันทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ยากลำบากมากการหาเนื้อเงินนี่นะฮะมาแบบนี้เลยวาวๆแบบนี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถสอบถามเข้าอ่าเข้ามาได้นะครับกดที่ไลน์ข้างล่างนะครับใต้คลิปนะฮะมีเลขสิบเจ็ดด้วยรวมได้แปดนะครับ พระสภาพสวยดูนะจมูกโด่งๆนะครับ จมูกโด่งสวยงามอ่ะ หนึ่งเหรียญ อีกหนึ่งเหรียญนะฮะที่เป็นเนื้อเงินนะครับลงยาเสือจริงๆบางท่านที่ซื้อยกลังอาจจะได้ลงยา ลงยาธงชาตินะฮะลายธงชาติ ลงยาลายอื่นๆก็มีนะครับ อันนี้เป็นลายเสือดูนะ โอ้ยดุดันมากดุดันมากๆโอ้โหนี่สุดยอดเลย คุยพื้นด้วยนะครับคุยพื้นด้วยแล้วก็สวยมากๆเลยคมกริบเลย อันนี้เนื้อเงินนะครับอันนี้เนื้อเงินของผมนี้รับประกันแท้ ตลอดการใช้งานนะครับ ตลอดการใช้งาน นะ การันตีกันให้เห็นเลยนะฮะอันนี้ตอกงองูนะฮะเนี่ย ตอกงองู อ่ะตอกงองูเลขยี่สิบสองนะครับเลขเบิ้ล อ่ะก็ถือว่า ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ อ่านี่เนื้อเงินนะครับ อีกเหรียญหนึ่ง จะเปิดเป็นลุ้น อ่าอันนี้เป็นรายการจองรายการที่สามลงยาแดงนะครับ หลังจากส่งให้ลูกค้าแล้วก็จะเหลือของตัวเองไว้หนึ่งเหรียญนะครับ อ่าไอเหรียญนี้อาจจะไม่ได้เปิดนะครับเพราะว่าเก็บไว้นะครับเก็บไว้อ่าเดี๋ยวผมทำการลุ้นนะฮะใครที่ดูคลิปนี้ก็เป็นความรู้นะฮะสำหรับรุ่นนี้เลยนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างสีแบบไหนอะไรยังไงนะครับ รายการที่สองผมปล่อยไปแล้วนะครับ ได้มาสององค์องค์ละหมื่นห้าหมื่นหก ก็ลูกค้าไปหมดนะครับไม่ค่อยเหลือนะครับ ก็มีความสวย มีความสวยพวกหน้ากากทองคำจะสวยนะครับอ่ะ เดี๋ยวทำการลุ้นเลยนะครับ อ่ะไป เนี่ยลุ้นตัวเลขลุ้นตัวเลขลุ้นตัวเลขนะครับ มาในซีลแบบนี้นะครับเขาก็ เขาก็แพ็คอย่างดีให้นะฮะรายการที่สามนี่ลงยาแดงนะครับ ลงยาแดงคุ้ยพื้น จะเป็นแบบไหนผมก็ยังจำหน้าไม่ได้แล้วว่าพระเป็นแบบไหน <coughs> อ่า เป็นแบบเดียวกันนะฮะเดี๋ยวต้องมาลุ้นตัวเลขนะครับ ต้องมาลุ้นตัวเลขแบบเดียวกันนะฮะ อ่ะดูจมูกก่อน ต้องดูนะครับ บางทีเราได้มาต้องดูเช็คดูอ่ะจมูกโด่งจมูกโด่งเปียบเลยนะครับ ลงยามีเลอะบ้างนะเป็น handmade ผมไม่ซีเรียสนะพวกเนี้ยถ้าได้มาแบบนี้ไม่ไม่ซีเรียสแต่ซีเรียสที่ว่าเอ่อจมูกบี้อะไรอย่างเงี้ยจากโรงงานอย่างเงี้ยต้องเอ่อดีนะครับทีมงานนี้ดีมากผมได้จมูกบี้มาผมเคลมนะฮะ เคลมได้นะครับทางผู้สร้าง จัดส่งให้เลยนะครับแลกเปลี่ยนเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากทีมงานรวยมหามงคลพระใหม่ พระชำรุดสามารถเคลมได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็ด้านหลังนี่ อันนี้คือด้านหลังนะครับ อ่ะ อันนี้ด้านหลังหนุมานหนุมาน หน้ากากทองนะครับ อ่าอันนี้ก็มีราคานะครับมีราคา อ่าเดี๋ยวผม ให้ดูนะครับตัวเลขลุ้นไปด้วยกันเนี่ยโอ้โหเลขเก้าสิบนะครับ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวผมดูอีกทีนะ อืมประมาณเก้าสิบเลขเก้าสิบนะครับ โอ้สวยงามมากๆอันนี้แดงแบบสุดๆเลยนะครับ ต่างกันนะครับเนี่ย นี่ต่างกันนะถ้าถ้าเราดูนะอันนี้รายการจองนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสกัน อ่ะรายการจอง จะแดงด้านหลังนะครับนี่ รายการจองจะมีแดงด้านหลังนะครับรายการอยู่ในลังนะครับด้านหลังจะไม่มีลงยานะครับ ความแตกต่างราคาราคาจะแตกต่างกัน อ่ะแตกต่างกันนะครับ ต้องดูดีๆนะบางทีเรามอง เราเราศึกษาก็อาจจะศึกษาในคลิปผมก็ได้นะครับ นี่ อันนี้เนื้อเงิน รายการจองรายการที่สามนะครับจะเป็นลงยาแดงหนุมานชุบทองหนุมานทองหน้ากากทองไว้ง่ายๆอ่ะ นี่นะครับ อ่ะแล้วก็ถ้าเป็นรายการ อ่าอยู่ในลังนะครับลุ้นเนื้อนะครับก็จะเป็นเหรียญนี้เนื้อเงินไม่ลงยาด้านหลัง อ่าประมาณนี้ ถ้าแบบนี้เราก็ดูง่ายแบบนี้ดูง่ายถ้าไม่ลงยาจีวรนี่เป็นรายการแถมแถมยกลัง ลงยาน้ำเงินอันนี้ก็สวยนะว่าไปแล้วนี่ก็สวย แต่มูลมูลค่าต่างกันนะฮะมูลค่าต่างกัน ก็จะไปเน้น ลงยาเต็มสูบแบบนี้นะครับ แบบนี้ลงยาเต็มสูบเลยรุ่นนี้ รายการนี้ มีราคานะครับมีราคา รายการที่สาม ของรายการรวยมหามงคล นะครับเก้าเก้านะครับ ก็เป็นความรู้อีกหนึ่งคลิปนะฮะวันนี้ อ่ะ บางทีลูกค้าถามนะว่าเหลือวัตถุมงคลอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ อ่ะผมจะใช้กล้องเลย ใช้กล้องเลยนะครับเหลืออะไรบ้างอ่ะผม นี่ เดี๋ยวผมจับให้ดู เนื้อเงิน อ่ะเดี๋ยวผมยกมาดีกว่า อย่างเงี้ยเนื้อเงิน เอราวัณพันล้านนะครับ อ่ะ เอราวัณพันล้านส่วนใหญ่ผมจะนำไปเลี่ยมหมดแล้วนะครับ เอราวัณพันล้านอ่ะสวย อันนี้สวยเลยนะครับลงยาหน้าหลังเต็มสูบ นี่นะครับ ลงยาฟ้าลงยาจีวรขอบเขียว สีบาลานซ์นะฮะสวยมากๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมเอามาโชว์ให้หมดเลยดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวผมโชว์ให้หมดเลย อ่ะรวยรวยชนะจนไก่คู่นะครับ รวยชนะจนไก่คู่ลายธงชาติผมเลี่ยมให้เรียบร้อยเป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ไก่คู่นะฮะไก่คู่ อ่าเลขหนึ่งสามเก้านะครับ อ่าอันนี้ก็สวยอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นิยมนะอันนี้เหรียญเหรียญพวกนี้นิยมหมดนะครับ อ่ะ รุ่นอ่า พยัคฆ์ สถานบารมี อ่าพยัคฆ์สถานบารมีนะครับ มียันนะครับมีเสือนะครับสองข้างเป็นเนื้อเงินนะฮะอันนี้เป็นเนื้อเงินเลขห้าสิบ เลขห้าสิบลงยา เอ่อน้ำเงินขอบแดงรับประกันแท้ ตลอดชีพนะครับ อ่ะ เนื้อเงินนะฮะรุ่นอ่านั่งพานรุ่นรวยรวยรวยทรัพย์เหรียญประสบการณ์นะครับ เหรียญประสบการณ์ ลงยาแดงนะครับคุยพื้นนะฮะเห็นไหมคุยพื้นขอบน้ำเงินไก่เหมือนไก่ ไก่ตีไก่นะฮะไก่ชนอะไรพวกนี้นะครับสวย สวยมากไม่ตัดไม่ตัดปีกนะครับตอกเก้ารอบ ตอกเก้ารอบดูนะฮะโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นตัวเลขอะไรนะเดี๋ยว หาก่อน เลขยี่ เลขห้าสิบสามนะครับเลขห้าสิบสามตรงนี้นะ อ่ะเลขห้าสิบสาม อ่ะมาอีกรุ่นอีกเหรียญหนึ่งนะอันนี้รุ่นรวยรวยรวยทรัพย์เหมือนเมื่อกี้นะฮะ อ่าลงยาเหมือนลายพรางลายพราง เขาเรียกลายพรางนะครับ อ่าลายพรางแบบดูแปลกๆแต่ว่า อ่าเขาเรียกอันนี้เป็นเนื้อเงินนะนี่เนื้อเงินเนื้อท็อปเลยนะครับ อ่ะไข่ไก่คู่นี่นะเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีประสบการณ์นะครับเป็นเนื้อเงินอันนี้เลขแปดนะครับใครที่ชอบตัวเลขก็ ผมก็เปิดอยู่นะอันนี้เลขแปดนะเลขแปดอยู่นี่นะ ก็มีความสวยนะครับ สภาพสภาพเดิมๆนะครับภาพสภาพเดิมๆอ่ะผมส่องให้ดู สภาพ เดิมมากนะครับได้มาก็เลี่ยมเลี่ยมอันนี้ไว้เลยนะครับเพราะส่วนใหญ่ผมก็จะเลี่ยมไว้ถ้าเป็นพวกเนื้อเงินนะ เนื้อเงินก็เก็บสภาพพระไว้ลูกค้าที่เช่าหาก็สบายใจนะครับอันนี้รวยมหาอำนาจเก้าเก้าปลุกเสกเจ็ดวาระ ลงยาเหลืองขอบแดงซุ้มน้ำเงิน อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินอ่ะตัวเลขสิบเอ็ดนะฮะเลขสิบเอ็ด ปลุกเสกเจ็ดวาระมีประสบการณ์แล้วนะครับ เหรียญประสบการณ์รถ ยางแตกไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เนื้อเงินนะครับสอบถามราคาเข้ามาได้นะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อเงินลายธงชาติ เนื้อเงินลายธงชาติรวยมหาอำนาจเก้าสิบเก้าเหมือนกัน อันนี้เลขเอ่อเลขสี่อันนี้เลขตัวเดียวเลขสี่นะครับ เนื้อเงินรับประกันแท้ตลอดชีพจำนวนการสร้างอันนี้น่าจะสามสิบเหรียญนะครับอันนี้สี่สิบเหรียญนะครับ อ่ะมีสี่สิบเหรียญในโลกเนี่ยนะครับ รวยมหาอำนาจสร้างน้อยนะครับสร้างน้อย อ่าแล้วก็ <coughs> ท่านที่สนใจเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินรุ่นมงคลหนึ่งหกแปดนะครับ นี่ มงคลหนึ่งหกแปดลายธงชาติยังเหลือนะครับโอ้โห ถามหากันทุกวันไม่รู้ว่าดังจากไหนนะครับ อ่ะเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับมงคลหนึ่งหกแปดนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพ อ่าอันนี้หน้ากากทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะไปต่อ เอารุ่นอะไรดี อ่ะใครชอบแบบนี่นะฮะใครชอบนี่เนื้อเหล็กน้ำพีพ่นทราย ชุบเงินชุบเงินนะฮะนี่ของแท้นะครับปีหกสิบเอ็ด หกสิบสองนะครับ รุ่นอะไรนะเพิ่มทรัพย์อะไรสักอย่างเดี๋ยวผมดูก่อน อ่ารุ่น รุ่นทรัพย์เพิ่มพูนนะฮะ รุ่นทรัพย์เพิ่มพูนนะฮะนี่เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีข้างในนะฮะ นี่ น้ำพีลงยาจีวรนะครับ อ่ะ รวยทรัพย์เพิ่มพูนนะฮะใครสนใจก็ สอบถามได้พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยมาแบบนี้เลยนะฮะเลขสามสิบสอง อันนี้แปลกๆอ่ะอยากได้คู่กันก็บอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อ ปีหกสิบสองนะครับ อันนี้แพงนะครับ <laughs> บอกเลย อันนี้แพงนะครับเห็นจิ๋วๆเงี้ยแต่แพงนะผมเช่ามาแพงนะครับ ได้มาพร้อมตลับนะครับ แล้วก็ผมเอามาเลี่ยมนะครับ เนี่ย เนี่ยได้มาแพงนะครับดูสภาพนะครับ เป็นเนื้อชุบเงินนะครับลงยาสร้างประมาณห้าสิบองค์เท่านั้น สร้างประมาณห้าสิบองค์เป็นเหมือน รูปหล่อปั๊มอะฮะ หลังเลื่อยเนี่ยไอ้ข้างเลื่อยอย่างเงี้ยนะครับ หลังแบบอะไรประมาณนี้นะเขาเรียกอะไรนะสักอย่างนึงนะประมาณนี้นะครับ อ่ะรับประกันพระแท้ด้วยตลอดชีพนะครับ อ่ะอยากได้รุ่น รวยมหาอำนาจลงยาเขียวก็มีนะครับ เนื้อเงินนะครับสร้างสามสิบเหรียญนะครับ เขียวขอบแดงซุ้มน้ำเงินนะครับนี่ปล่อยหมดนะครับเลขสิบแปดนะครับ อันนี้ปลุกสามสิบเหรียญปลุกเสกเจ็ดวาระเหมือนกัน ต่อเก้ารอบนะครับต่อเก้ารอบ อันนี้ต่อเก้ารอบเป็นเนื้อเงินไม่ลงยาสร้างห้าสิบเหรียญนะครับ นี่เลขเจ็ดนะฮะ เลขเจ็ดต่อเก้ารอบนี่นะฮะนี่สภาพแบบ ผมได้มาผมเลี่ยมนะครับเอาเอาแบบ สภาพคุณสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับแบบนี้รับประกันพระแท้ตลอดชีพ อ่ะไปต่อ รวยชนะจนเก้าเก้านะครับเนื้อเงิน เนื้อเงิน อ่ะมาเหรียญแรกนะครับ เนื้อเงินลงยานะครับ ลงยาจีวรอันนี้ก็ดังมากๆดู ทีมทีมงานสิทธิโชคหรือฉัตรชัยโคราชนะครับที่เล่นหลวงพ่อรวยนะฮะ อ่าเขามาทำพระได้สวยมากๆสิทธิโชคก็ราคาแรงมากๆอันนี้เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินอ่า เนื้อเงินสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็เป็นคลิปแบ่งปันนะครับสำหรับเหรียญที่นิยมนะครับแล้วก็ มาเปิดเอ่ออะไรลุ้น รายการที่สามนะครับรวยมหามงคลอ่าแล้วก็มาแบ่งปันกันด้วยอันนี้ก็เป็นเนื้อเงินลายเสือ นะครับเนื้อเงินลายเสือ ก็มีเนื้อเงินพอสมควรนะฮะแล้วก็ เอาเป็นเหรียญนี่ด้วยอ่ะเหรียญนิยมอีก เอ่ออะไรนะ ปากน้ำโพเศรษฐีปากน้ำโพนะครับ อ่าขออนุญาตเลย เศรษฐีปากน้ำโพนะครับนี่ก็ยังเหลือ เศรษฐีปากน้ำโพ เนื้ออันนี้น่าจะเป็นทองทิพย์เนาะทองทิพย์ลงยาดำ อ่ากนกตรง พญานาคแดงนะครับ ลงยาจีวรนะฮะนี่ ก็สวยอันนี้เนื้อสัตตะเพียวๆอ่ะเนื้อสัตตะนะครับเนื้อสัตตะ เพียวๆเลยใครชอบแบบเพียวๆสภาพนี้เพิ่งแกะกล่องนะครับสภาพเพิ่งแกะกล่อง สอบถามเข้ามาได้แล้วก็แคปภาพเข้ามาถามได้เลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เนื้อทองแดงหรือสัตตะประมาณนั้นนะอันนี้น่าจะเป็นทองแดง ลงยาดำอันนี้ก็สวยมากนะครับมีมิติ มีมิติมากๆลงยาจีวรนะครับสวยมากๆเลขห้าสิบสามด้วยอันนี้ อ่ะ รายการที่ห้าสิบสาม เลขห้าสิบสามเออ ตรงเป๊ะเลยอ่ะ ก็ถือว่าแบ่งปันนะฮะอ่ะมาดูอีกนะครับ อ่ะเจริญพรนะครับเนี่ยเจริญพรเนี่ยนะครับ เจริญพร ล่างนะครับเต็มองค์เนื้ออัลปาก้าก็ยังมีนะครับประมาณหนึ่ง สอง หกเหรียญอัลปาก้าห้าชนวนหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็รวยล้นฟ้าพญาไก่นะครับเหลือ แปดเหรียญนะครับต่อกรรมการทุกเหรียญมีประมาณนี้นะครับ เป็นเหรียญกรรมการนะครับรวยมหาอำนาจเก้าเก้านะครับนี่ ใครชอบเหรียญไหนก็แคปมาบอกกันได้นะครับ อ่ะ แล้วก็ลุ้นเนื้อนะครับ รวยทรัพย์แสนล้านนะครับยังมีอยู่นะครับ รวยทรัพย์แสนล้านนะครับ เหรียญโภคทรัพย์เหลือสองเหรียญนี้นะครับแล้วก็ไอ้รุ่นนี้ นั่งพาน รวยแสนล้านนะครับนั่งพานรวยแสนล้านนะครับ เป็นรายการแถมยกลังนะครับ อ่ะ รายการพวกนี้เราก็มีประมาณนี้นะฮะมีประมาณนี้ อ่ะมีประมาณนี้ถ้าใครสนใจเลขสวยๆอยู่ในนี้ก็บอกได้นะครับ ก็แบ่งปันนะครับอ่ะวันนี้ มีเพียงเท่านี้ครับใครใครชอบองค์ไหนก็บอกผมได้นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ